สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้มาดูวัตถุมงคลที่เกี่ยวกับ ด้านเฮงเฮงโชคลาภของพัทลุงนะครับ เป็นตาหลำนะตาหลำเนี่ยท่านเป็น ตัวตลกของหนังพร้อมน้อยตะลุงสากลนะครับ เป็นตัว เนี่ยนะฮะแล้วก็เรียกว่าไอ้หลำมันนะครับ หลังจากที่ท่านเสียไปประมาณนี้หนึ่งทศวรรษเนี่ยนะครับ บรรดาศิษย์ก็สร้าง วัตถุมงคลรุ่นนี้ขึ้นมาเมื่อ สิบสอง กุมภาพันธ์ หกห้า เนี่ยนะครับ ตามใบ ฝอยที่อยู่ในถุงเลยนะครับ เดี๋ยวลองมาอ่านดูก่อนก็ได้นะครับ ก่อนจะดูองค์พระนี่นะครับ ครบหนึ่งทศวรรษนะ แล้วก็ฉลองศาลาบูรพาจารย์นะครับ ครบสองปีนะฮะ หนัง ครบรอบสิบปีนะครับ หนังพร้อมน้อยตะลุงสากลนะฮะ ศิลปินแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ เท่าไหร่นะ เดี๋ยวดูก่อนสิ สี่สิบหก นะครับ อ่า เมื่อ สิบสอง กุมภาพันธ์ หกห้า นะครับ ขอได้ไหว้รับนะครับ มีคาถาบูชาอยู่ในนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นเนื้อว่านนะครับ หลังฝังเม็ดข้าวนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูไปด้วยกันนะครับ นี่อยู่ในแพ็กเกจเดิมเลยนะฮะ นะครับ ดูแพ็กเกจก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวดูองค์พระอีกทีนะ เนี่ยนะครับ ทำออกมาได้สวยงามเลยนะฮะ บูชาง่ายเพราะมีคาถาให้ด้วยเนี่ยนะครับ มีขอได้ไว้รับคาถาบูชาก็จุดธูปเก้าดอกนะครับ แล้วอธิษฐานนะครับ แล้วก็นะโมสามจบนะครับ แล้วก็ออาอแอพ่ออแม่อรักอ ยออ หรือออืออะไรเนี่ยนะฮะ แล้วก็ขอตามที่ปรารถนาได้เลยนะครับ สิ่งที่บูชาก็มีมาบอกอะไรเรียบร้อยหมดนะฮะ เนี่ยนะ ปลาดุกย่างนะฮะ เนี่ยนะท่านหนังพร้อมนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวไปดูองค์องค์วัตถุมงคลกันเลยนะครับ โอ้ เป็นเนื้อว่านนะครับ อยู่ในท่าเหมือนพระสังกัจจายนะครับ นั่งอยู่นะครับ เอามือ ประคองพุงไว้นะฮะ ไอ้หลำหรือตาหลำเนี่ยจะเป็นตัวหนังที่แบบหัวจะเล็กนะครับ เนี่ยนะฮะ ก็มือใหญ่นะฮะ มือใหญ่ข้างหนึ่งกวักเหมือนนางกวักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า แต่อันนี้ดีไซน์ออกมาเป็นเหมือนพระสังกัจจายนะครับ ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวมาซูมดูกันนะครับ นี่ มวลสารเยอะเลยนะครับ กระจายทั่วไปหมดนะฮะเนี่ยนะฮะ ใช้มวลสารดีๆเยอะนะครับ รายละเอียดคงต้องไปหาอ่านเอานะครับ ว่าใช้มวลสารอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันครับเพื่อน ด้านหลังก็จะฝังเม็ดข้าวสารนะ เนี่ยนะ เห็นไหมครับ แล้วก็ตอกโค้ดดอกไม้นะ ดูเนี่ยมวลสารแบบกระจายตัวเยอะนะฮะ เดี๋ยวดู เนี่ยนะเม็ดข้าวสารนะ โค้ดก็จะเป็นดอกไม้แบบนี้นะครับ นี่มวลสารก็กระจายเยอะเลยนะฮะ ทั่วไปหมดนะครับ เดี๋ยวซูมดูนะครับ นี่นะ ด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อน เดี๋ยวดูด้านข้างกันสักนิดหนึ่ง นะฮะนี่นะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับ ใต้ฐานนะครับ นะครับนี่คือใต้ฐานประมาณนี้นะ ส่วนด้านบนนะครับ ประมาณนี้นะฮะ โอเค นะ ก็รูปทรงก็ประมาณนี้นะครับ น่าใช้มากๆนะครับ นี่เป็นอะไรอีกที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งเลยนะฮะถ้าชอบแบบเฮงๆเกี่ยวกับโชคลาภอะไรอย่างเงี้ยนะครับขอได้ไว้รับอีก อันหนึ่งนะครับที่นครอาจจะมี ตาไข่ไอ้ไข่อย่างเงี้ยนะพัทลุงก็จะมีอันเนี้ยแหละครับตาหลำไอ้หลำเนี่ยนะฮะ ที่ คล้ายๆกันนะครับอ่า โอเคครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าของบ้านสวนลุงติ่งนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับเพื่อนที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ